นี่วันนี้ฉันจะมาออกกำลังกาย วิดพื้นห้าสิบเป็นซิกแพคห้าสิบโอ้ จะไหวไหมนะวันนี้ ไม่ได้ออกมาสามวันอะ ก็เลยได้ซิกแพคอะ หนึ่ง สี่ห้าหก เก้าสิบ สิบสองสิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบอะ ต่อไปวิดพื้น ให้ถึงห้าสิบใช่ไหม ได้จัดไป แต่ว่าวิธีเดียวห้าสิบคงไม่ไหวเอาสิบที หนึ่ง สอง สาม four five six seven eight nine ten โอ้ ยอด แล้วก็กระโดดเชือก กระโดดเชือกห้าร้อย เราจะเอาเสร็จละ เสร็จแล้วนี่กันเสร็จละร้อย ออกกำลังกาย แม่เชียร์เป็นคนชอบออกกำลังกายครับ พ่อกับแม่เชียร์ชอบออกกำลังกายเชียร์ก็เลยได้สายเลือดแห่งการออกกำลังกายมา เป็นตัวอย่างให้กับทุกคน วันนี้เชียร์ออกกำลังกายได้ก็เพราะแม่ครับ แม่เขาชอบโพสต์คลิปออกกำลังกายเราเป็นลูกเราจะไม่ยอมแพ้แม่ เฮ้ย ต้องได้สายเลือดแม่มา เฮ้ย แม่เชียร์ชอบออกกำลังกายตั้งแต่เด็กครับ พ่อก็เล่นฟุตบอล แม่ก็ชอบออกกำลังกายตีลังกา
ไม่โดนเรานี่โดนเนี่ย
ครับ
เสียวเสียว
สี่สาม เล่นท่าเยอะ ห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดเก้าเป็นสิบ สามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าก็สิบ แปดเก้าหนึ่งร้อย โหกระโดดเชือกเนี่ยเหนื่อยตอนกระโดดเชือก กลับกล้องก่อน มีสองกล้อง ซิทอัพ เมื่อกี้ยี่สิบเอ็ดอะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม twenty four twenty five twenty six twenty seven twenty eight twenty nine thirty thirty อะ เดี๋ยวเชจะวิดพื้นท่า diamond ท่า diamond มันจะช่วยเพิ่มการออก ให้แข็งแรง ท่า diamond one two three one เฮ้ย เท่าไหร่สิบเอ็ดเหรอ สิบเอ็ด twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty ยี่สิบแล้ว เออ กล้องนี้ก็กระโดดเชือกได้อยู่นี่ว่า ไม่ต้องตั้งสูง โอ้ เหนื่อยต้องกระโดดเชือกเลย เล่นเอาแรงหมดเลย โห พลังใช้ไปเยอะ ขอนั่งพักก่อนทุกคน พลังใช้ไปเยอะไป สามวันมานี้เพิ่งจะได้ออกกำลังกาย ตั้งแต่เพื่อนๆเห็นคลิปที่ออกกำลังกายล่าสุด ขอนั่งสมาธิชาร์จพลังก่อนได้ไหม โอเค ชาร์จพลังเต็มละ มาลุยกันต่อ สิบเอ็ดสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดสามสิบเก้า สี่สิบ อ่ะ สี่สิบอะ หมดจัด ให้เอาท่าไอ้นี่ดีกว่า ท่ากระโดดตบดีไหม สอง เฮ้ย สิบหก อ่า โอ้ โหแม่งชนะแดงเลย ไม่ได้กระโดด วิดพื้นกระโดดตบมา ปีสองปีแล้ว วันนี้ออกกำลังกายคุ้มอยู่ เชือกกระโดดนี้ตั้งแต่อายุสิบสามอะทุกคน เชือกอื่นๆขาดไปหมดนะ อันนี้ดีอยู่มันยืดหยุ่น ไม่ขาด โอ้ แปดหก ใช้เท่าไหร่สามร้อยหรอ เล่นซิกแพคเลยสิบที วิดพื้นเลยยี่สิบอ่ะ ฮู้ สิบทีสุดท้าย อ่ะ สาม สี่ สี่สี่ห้าสี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ หามุมก่อน วิดพื้นไปสามสิบละ อ่ะ thirty one thirty two thirty three thirty four thirty five thirty six thirty seven thirty eight thirty nine forty forty เดี๋ยวกระโดดเชือกดีกว่า ซิทอัพครบแล้ว กระโดด กระโดดเชือก เหลืออีกสองร้อย วิดพื้นเหลืออีกสิบ สองร้อย โอ้ โอ้ใครบอกเล่นนี้ใช้พลังไม่เยอะ ใช้พลังโคตรเยอะครับทุกคน สวัสดีครับเพื่อนๆทั้งเก้าคน เชียร์ขออนุญาต ชาร์จพลังก่อน ถ้าไม่ชาร์จพลังเดี๋ยวจะเป็นลม เล่นท่าใช้พลังงานเยอะ ชาร์จพลังงานกับธรรมชาติก่อน ชีวิตเชียร์เป็นชีวิตที่มีความหมาย มีความแตกต่าง และสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ ฉันสุดยอด ฉันยอดเยี่ยม ฉันทำได้ ฉันทำได้ ฉันคือคนรวย ฉันประสบความสำเร็จ ฉันคืออัจฉริยะ อภิมหาเศรษฐีอมตะ ผู้สร้างเทคโนโลยีแห่งจักรวาล และเปลี่ยนแปลงตนเองสู่การเปลี่ยนแปลงทั้งจักรวาล ฉันสุดยอด ฉันยอดเยี่ยม ฉันทำได้ ฉันทำได้ ฉันคือกัปตันแห่งจิตวิญญาณ ฉันคือนายแห่งโชคชะตา ยิ่งฉันให้บริการผู้คนมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ในทุกๆวันและทุกๆสถานการณ์ ชีวิตฉันดีขึ้นและดียิ่งขึ้น ฉันประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้น ในทุกๆวันและทุกๆสถานการณ์ ฉันประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น ฉันสุขภาพแข็งแรง ฉันร่ำรวยและมั่งคั่ง I am richer and richer ฉันรวยขึ้นและรวยขึ้น ฉันสุขภาพแข็งแรง ฉันเป็นคนที่ร่ำรวย เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ แต่ปกติเชียร์จะไม่ได้ affirmation เป็นภาษาไทยนะครับ เชียร์จะพูดเป็นภาษาอังกฤษ โอเค เหลืออะไร วิดพื้นเหรอ วิดพื้นอีกสิบที one two three สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ โอ้ สุดยอด ยอดเยี่ยมจริง ฮ่าชีวิตเชียร์เป็นชีวิตที่ไม่ธรรมดา ไร้เทียมทาน เป็นคนที่ยิ่งใหญ่สี่หกอ่ะ โอ้ สุดยอดครับทุกคน ครบแล้ว โอ้ภารกิจวันนี้สุดยอดจริงๆ เย้ ว้าว วันนี้ทำสำเร็จครับ มันจะ ทำให้ ครั้งต่อๆไปเราก็จะทำดีขึ้นและดียิ่งขึ้นนะครับ สุดยอดมากครับเพื่อนๆ เชียร์สุดยอดทุกคนก็สุดยอดเหมือนกัน ไว้เจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย ฝันดีครับ